มึนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโบนัส
โบนัสวันนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันเอ่ย
ไปไหนนะครับชื่อ
ชิงเหอฟาง
ไปชิงเหอฟางสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้พิธีกรไม่ค่อยร่าเริงเพราะว่ามึน
มึนโอเคโบนัสรู้จักชิงเหอฟางขนาดไหนคะประมาณไหน
รู้แค่ว่ามันก็จะเป็นตลาดเก่าเหมือนที่เคยไปที่ไต้หวัน
อ๋อ โอเค
ว่าจะมีขนมแบบนี้ไหมเพื่อนหนูฝากซื้ออ่ะ
น่าจะมีอยู่นะ เว้ย ดูไงเจอแล้วชิงเหอฟาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ
ชิงเหอฟางค่ะ
ก็ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ปัน
ปันปันค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนรู้ไหมเอ่ย ไม่รู้ เรากำลังจะไปตลาดถนนคนเดินชิงเหอฟางสถานะสถานะเย้ ง่วงนอนค่ะ สวัสดีค่ะบอโต้ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนกันเลย
ที่ไหนอะ
เอ้า เฮ้ย อยากได้อ่ะ
แต่มันเป็นชุดเด็กอ่ะ
ซื้อไปให้แมวใส่ได้ปะ
มันมีชุดอันนี้200 300
กินอะไรเดี๋ยว ข้าวไหม มึงเพื่อนหายหมดเลย งงงงหนุ่มๆไป 臭豆腐ว้ายขอโทษทีอ่ะเร็วตามสัญญามาโคลานเร็วๆเลยเร็วๆเร็วๆถ่ายรีวิวถ่ายรีวิว臭豆腐มันคือเต้าหู้เหม็นน้ำโมมาโคลานเร็วเต้าหู้เหม็น signature นะเว้ย
นู่นตรงนู้นผมก็เจอเต็มเลย
เออ
เป็นไงพี่
อะไรอะ
มันผมได้วุ้นมา
จริงเหรอ
แต่ตรงข้างล่างมัน
อะไรอะ
อร่อย
มันเต้าหู้เหม็นเลย
ร้อน น้ำโมแล้วชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง เอิญเอาป่ะ
คือเต้าหู้เหม็นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว อ้าวตัวนี้จ้ะ ครับ ไปโอเค อะไรอะ这是叫什么？
这个叫凉皮。
凉皮。嗯。哎，对不起。
嗯，那我来吧，给我。好的，谢谢。
好，谢谢。
对不起啊。来来来，大家都了解一下。
เป็นไงพี่น็อต
嘿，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 
อร่อยนะ
เหมาะกับของฝากมาก
เหมือนข้าวพองกรอบๆ